สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดอันเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ วันนี้ลูกหลานมาบริจาคโลหิตกับมาอันพ่ออัน อันแม่บ้านแล้วก็กลุ่มคุณครูเพิ่นมาไหว้เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อขอโชคขอลาภนะครับเนี่ย อันนี้
มื้อนี้มาบริจาคเลือด
อันคุณพ่อประดิษฐ์เพิ่นก็เออมาขออนุญาต ถ่ายถ้ำเนาะผมผมขออนุญาตถ่ายถ้ำอันอันคลิปวิดีโอเนาะ
อืม
คุณพ่อประดิษฐ์เพิ่นก็สิมาขอโชคขอลาภจากไอ้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น อ่า
มื้อนี้มาเฮ็ดบุญบริจาคเลือดอ่าพอดีก็เลยได้แวะมาเห็น
อ่า อ่า
อ่าทางคณะอ่าครูเพิ่น อ่าปลุกธูปจุดธูปขอ
ครับ
อ่าโชคขอลาภขอบารมีอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หม้องนี้
เพิ่นจะโชค
ครับแต่ก่อนนี่เพิ่น
ครับ
อ่าเคยอยู่นี่เป็นปราสาทเก่า
อ่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นแหล่งอันที่
ครับเอ่อ หลายกว่าลูกหลานก็ได้พึ่งพาอ่าบารมีอาศัยก็พอได้ อ่าอยู่ได้กินได้ซื้อก็ค่าอยู่ค่ายา
ลูกหลานมาเฮ็ด มาเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ก็บ่ได้ลบหลู่เนาะครับมื้อนี้เนาะมาถ่ายทำก็บ่ได้ลบหลู่มาขออนุญาต
มื้อนี้มาขอปู่ขอย่าเด้อ
เออมาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่า นี่ก็ มาพอพอดีเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแล้ว แล้วก็อธิษฐานไว้มามาจากบ้านก็ว่าให้ ให้พ่อช่วย
มาเฮ็ดบุญใหญ่มื้อนี้เฮ็ดเฮ็ดบุญใหญ่บริจาคเลือด
มองเอ่อมาเฮ็ดบุญแล้วก็ให้มีมีโชคมีลาภ มาดีพอดีพ่อครับ นางคุณครูกับแม่บ้านเพิ่นก็มาจุดธูปเพิ่นว่าสักการะเพิ่นก็บูชาทุกวันศีลวันพระนะครับ
ครับจะมาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนำบัดนี้
อ่าวันพระบาดนี้ออกมาแล้วครับ
อืม
เพิ่นให้
อืมเอาเบิ่งเอาเออ
คักๆเลยครับธรรมดาธูปสิมีสาม สามตัวครับงวดนี้เพิ่นให้คักๆเลยครับนะครับ นี่ครับเบิ่งเนาะครับนะ นะครับ
เบิ่งเอาครับซูมเอาใกล้ๆอ่าเบิ่งอืม
นะครับ
ครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ขออนุญาตเนาะ
อืม
นี่ครับ
ครับเห็นบ่อืม
ส่วนเบิ่งครับ เจ้าที่เจ้าทางประจำอำเภอสังฆอมเขาเนาะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะ
เห็นตัวใด
นะครับ
เบิ่งเอาตัว
นี่ฮะ เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้ว นางมาอยู่นี่คือได้แล้ว ได้โชคได้ลาภแล้วนี่ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับ สนอนะครับครับ นี่ครับ
ได้ตัวใด
นะครับ
นั่นแหละครับอาจารย์
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับอัน งวดวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับเพิ่นให้แล้ววันงวดที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ อ่าเจ้าที่ท่าเพิ่นให้แล้วเอามาย้ำอีกทีนึงครับเออมาให้เบิ่งอีกทีนึง นี่ครับ เออไปซื้อไปเสี่ยงเบิ่งนะครับ เป็นแนวทางครับ เออเป็นแนวทาง นี่นะครับเออ เอาไปเสี่ยงไปโชคเบิ่ง แคปหน้าจอไว้ได้ครับนี่ครับเอาไปเสี่ยงเบิ่งว่ามื้อแลง ผู้ใดเห็นในคลิปนี้แล้วก็ไปเสี่ยงเบิ่งว่าจังได ลูกหลานนี่ศรัทธาแห้งลูกหลานมั่นใจแห้ง อ่านะครับ ก็ เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยนะครับเด้อครับสาวเอ Channel ครับฝากนำครับ ครับผมขอบคุณมากครับ